โอเคครับผมวันนี้เราจะมา นำเสนอเครื่องตรวจวัดคุณภาพเครื่องจักรนะผมเครื่องนี้ก็จะมีเรื่องของการ วัดอุณหภูมิแล้วก็วัด ความดังของเครื่องจักรนะผม ส่วนเครื่องนี้ก็จะเป็น วัดอุณหภูมิของเครื่องจักรแล้วก็วัดปริมาตรการ สั่นสะเทือนของเครื่องจักรนะผม ครับผมพร้อมกับมีเว็บแอปพลิเคชันในการรายงานนะผมตัวนี้ก็จะมีการ report นะผมเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะผมว่าจะมีการ รายงานเป็นTemperature แล้วก็ตัว vibration นะครับผม นะครับ ก็จะมีการ report ซึ่งการ ไอ้ summary report เนี่ยก็จะมี นะครับกราฟให้ดูแล้วก็ช่วงวันเวลาให้ดูที่เราต้องการนะว่าเราเลือกดูช่วงไหนครับวันเวลาไหนครับโดยมีการดูเรื่องของตัว daily นะครับผมก็จะมีเรื่องของ วันเวลาที่ต้องการเลือกดูว่าจะต้องดูช่วงไหนแล้วก็มีการ summary เป็น hourly นะครับผมเป็นรายชั่วโมงว่าชั่วโมงไหนบ้างที่มันมีปัญหานะครับผม ครับผมแล้วก็ จะมีตัวminutely นะครับผมเป็นรายนาทีนะว่านาทีไหนที่เครื่องมีเกิดมีปัญหาครับมี vibration สูงหรือเกิดอุณหภูมิสูงนะครับตาม เกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับผมซึ่งเราจะมีเกณฑ์ที่เรากำหนดครับถ้ามีอุณหภูมิหรือก็ การสั่นสะเทือนครับมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็จะมีการแสดงให้เห็นนะครับผมเป็นการวิเคราะห์การทำงานของตัวเครื่องจักรเรานะครับผมตัวนี้ นะครับตัวจำลองนะครับผม โอเค นี่ก็ตัวนะครับนี่ก็เป็นตัวเครื่องครับเครื่องตรวจวัดนะครับเป็นเครื่องตัวนี้เป็นโมเดลจำลองนะครับผมตัวนี้ก็ครับผมแล้วก็ทดสอบใช้งานจริงนะครับตัวนี้ ก็จะมีตัวหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ให้เราได้ทดสอบนะครับ โอเคเราไปเลือกเรื่องของตัว temperature แล้วก็ vibration นะครับผม โอเคเมื่อเลือกเสร็จปุ๊บ ไงต่อครับเราก็จะมีเรื่องของการเลือกวันที่นะครับผมที่ต้องการดูว่าต้องการดูวันไหนครับผมตัวผมต้องการดูวันที่21นะครับผม21ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเครื่องจักรของผมครับก็เลือกดูครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของรายนาทีนะครับผม แล้วก็ราย hourly รายชั่วโมงนะครับ ผมจะดูชั่วโมงที่14ครับ ผมจะดูรายชั่วโมงชั่วโมงที่14จะเป็นไงบ้างเครื่องจักรครับก็กดเข้าไปดูรายชั่วโมงนะครับผมเนี่ยก็จะโชว์ว่ารายชั่วโมงอุณหภูมิก็น่าจะคงที่ครับอยู่ที่ประมาณ25องศานะครับผมคงที่ครับมีตกบ้างครับในช่วงเวลานี้แล้วก็จะมีเรื่องของการ นะครับก็จะมี range ที่ขึ้นก็25กว่าองศานะครับผมครับผมส่วนในเรื่องของตัว vibration เองก็จะมีการนะครับ ก็อยู่ต่ำกว่าเป้านะครับผมที่เราตั้งไว้นะครับผมส่วนอาจจะมีเกินเป้าเล็กน้อยนะครับผมก็อยู่ที่เท่าไหร่ก็เลือกดูนะครับผม vibration ที่มีการสั่นสะเทือนซึ่งตัวนี้เป็นหน่วยเป็นไมโครเมตรนะครับผมครับ แรงสั่นสะเทือนนะครับผมต่อ วินาทีนะครับผมตัวนี้ครับผม โอเคแล้วก็เราเลือกต่อ เราต้องการดูวันไหนเราก็เลือกครับผม ครับผมมันก็จะทำการนะครับ query ให้เราครับว่าเราต้องการดูช่วงเวลาไหน ต่อมาครับเราต้องการดูเรื่องของตัว temperature แล้วก็บวกกับ sound นะผม measure นะครับในเรื่องของการวัด อุณหภูมิพร้อมกับ ความดังนะครับผมว่ามันมีความดังมากน้อยแค่ไหนครับตัวนี้เราก็ทำการ เลือกช่วงเวลาก่อนนะผมจะเลือกช่วงเวลาวันที่ 21 นะครับผม แล้วก็ถึงวันที่ 21 นะครับผมต้องการดูช่วงเวลาวันนี้นะผมเป็นไงบ้างเครื่องจักรผม ก็เลือกดูครับแล้วก็ดูเรื่องของตัวอุณหภูมิก็ เกินเกณฑ์กว่าค่าที่กำหนดก็อยู่ที่ประมาณสัก29 องศานะผมเนี่ยเกินเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะผมส่วนตัวนี้เรื่องของตัว ความดังนะผมหรือความดังของเสียงเนี่ยก็ อยู่ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ในกลางๆครับผมอาจจะมีเกินเป้าตามที่กำหนดนะครับประมาณนี้เราก็เลือกดูรายชั่วโมงนะครับผม ผมจะดูชั่วโมงที่ 8 นะครับเราก็เลือกไปที่ชั่วโมงที่ 8 นะครับผมของวันนะครับผม ว่าเป็นไงบ้างเราก็เลือกดูนะเราก็เห็นค่าทั้งหมดนะว่าชั่วโมงที่ 8 ก็จะมีอุณหภูมิเกินนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก28 องศานะครับเกินเป้าที่กำหนดไว้อยู่ที่ประมาณสัก 28.4 ตั้งไว้ประมาณ23 ซึ่งเบี่ยงเบนไม่มากนะครับผมโอเคตัวนี้ก็เรื่องของตัวความดังนะครับผมหรือเสียงที่เกิดขึ้นนะครับผม กับเครื่องจักรเราเนี่ยก็เสียงก็อยู่ที่ประมาณสัก80 กว่าเดซิเบลนะครับผมนะครับ เนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นก็80 กว่าค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้คือ 82 เดซิเบลนะครับผมส่วนเสียงที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ90 กว่านะครับผมเดซิเบลนะครับผมอันนี้ก็น่าจะปกติอยู่นะครับแต่ถ้าเสียงดังกว่านี้น่าจะเครื่องจักรน่าจะมีปัญหานะอาจจะเกิดขึ้นที่ตัวแบริ่งหรือเกิดขึ้นกับอุปกรณ์อื่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การติดตั้งตัวเซนเซอร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวจำลองเซนเซอร์ของเราที่เรา sample ครับเอามาใช้งานนะครับผมนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งบน เว็บแอปพลิเคชันแล้วก็ตัว mobile application ครับผม อย่างนี้หน้าตาของตัวเว็บแอปพลิเคชันครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบนตัว mobile application ครับผมโอเคครับ display บน mobile application ครับผมตัวนี้ครับผม มันก็จะมีเรื่องของตัว Machine A Machine B ที่เรามีการ sample ให้ดูนะครับผมมาดู Machine A นะครับผม Machine A ก็จะมีเรื่องของหน้าอุณหภูมินะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของตัว alarm อุณหภูมิที่เรามีการเซตไว้นะครับผม มันจะมีเรื่องของ timeline ที่ให้ดูว่าอุณหภูมิเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีกราฟให้ดูนะครับผมเป็นสัดส่วนนะที่เป็น daily นะครับผม monthly นะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกดูนะครับผมโอเค อีกส่วนนึงก็จะเป็นเรื่องตัว vibration นะครับผมนะครับก็จะมี vibration ที่เกิดขึ้นแต่ละ วันแต่ละเวลาครับก็จะมีให้เลือก fill ดูครับตามที่เราต้องการนะครับผม โอเค อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของตัว Machine B นะครับผมแล้วก็เข้าไปดูครับ โอเคแล้วก็จะมีเรื่องของการเซตอุณหภูมินะผมตามที่เรากำหนดครับถ้าอุณหภูมิเกินกว่าเป้าที่เรากำหนดมันก็จะมีการ alarm แจ้งเตือนนะครับผม โดยจะมีนะครับ LED สีแดงติดนะว่าอ่ะพร้อมที่จะ alarm แล้วถ้าอุณหภูมิมันเกินกว่าค่าที่เราตั้งไว้นะครับผมตัวนี้ ครับผมเซตมาเหมือนเดิมกัน โอเคเรื่องของตัวเสียงครับผมตัวเสียงเองก็มันจะมีเรื่องของการตั้งครับถ้าเสียงที่เราเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้คือ real time นะผม เนี่ยเสียงที่ผมพูดนะครับผมมันก็จะมีเสียงเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมี ตัวไอ้นะครับความดังเกิดขึ้นนะครับผม โลโล1 2 3 4 5 6 7นะมันก็จะมีเสียงเกิดขึ้นนะผมอันนี้มันดังกว่าเสียงที่ผมกำหนดครับผมตั้งไว้ที่76นะครับแต่ผมพูดเสียงมันดังอยู่ที่ประมาณสัก80 90อะไรเงี้ยครับผมมันก็จะ มีสถานะแจ้งเตือนให้เราบอกครับผมจนกว่าจะครบรอบมันก็จะมีการแจ้งเตือน alarm ให้เราเห็นนะครับ นี่ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ เราเอาตัว modify เครื่องนี้เอาไปใช้งานนะครับผม โอเคเนี่ยกรณีที่เราเซตค่าไว้ ถ้าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต่ำมันสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะว่า Machine B นะครับผมเสียงดังกว่าค่าที่กำหนดนะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวอย่าง โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผมตัวอย่างการ ใช้งานตัว Machine Health นะครับผมเป็นโมดูลการตรวจวัดคุณภาพเครื่องจักรนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ